เรามาดูกันต่อนะคะ ต้องบอกว่าเรานำเสนอความน่ารักนะคะ ของทายาทคนบันเทิงเยอะมากเลยแต่ก็มีคู่รักนะคะ
จ้ะ
หลายๆคู่ในวงการบันเทิงที่อยู่ด้วยกัน ถึงไม่มีทายาทไม่มีลูกก็ยังรักกันหวานชื่นสุดๆไปเลยล่ะค่ะ
อืม
อ่ะคุณผู้ชมเรานำเสนอกันเลยแบบนี้นะคะ คู่แรกค่ะ คู่รักตอดนุ่นนั่นเองค่ะ อย่างที่ทราบนะคะ คู่นี้ก็โหแต่งงานกันมา
เขาแต่งงานกันมานานมากแล้วเนาะ
สิบปีคุณผู้ชมนะคะจนรุ่นน้องบางคู่เนี่ยเขามีลูกแซงหน้ากันไปหมดแล้วนะคะ
เออ
แต่ทั้งคู่ก็ยังชิลอยู่นะคะ
ค่ะ
เพราะเขาเป็นสายชิลนั่นแหละค่ะ
อ่าบางทีเขาก็สะดวกแบบนี้เนาะ
แล้วก็ ถูกต้องนะคะ แม้จะไม่มีทายาทนะคะ คู่นี้เขาก็หวานไม่มีตกจริงๆค่ะไม่ว่าจะเป็นเทศกาลวันครบรอบงานทำบุญเราจะได้เห็นภาพที่ทั้งคู่เนี่ยควงคู่กันไปด้วยกันตลอดนะคะ
จริง ค่ะ
แล้วก็ฝ่ายชายเนี่ยไม่เคยมีข่าวเรื่องมือที่สามเลยสักครั้งเลยคุณผู้ชมค่ะเอามาดูกันต่อคู่ที่สองนะคะ
อืม
คู่นี้ก็หวานเช่นเดียวกันค่ะ คู่ของพี่ป๊อกปิยธิดาแล้วก็พี่ตั๊กนั่นเองคุณผู้ชมของรักกันมายาวนานมากคุณผู้ชมสิบหกปี
โอ้โฮ
โอ้
แต่งงานถ้าชีวิตเป็นสามีภรรยามามากกว่าเก้าปีก่อนหน้านี้เขาเคยแบบนำเสนอไปแล้วเปิดใจในรายการนึงว่าโอ้โหก็จะมีวันนี้ได้มันครึ่งค่อนชีวิตเลยนะ
อืม ๆ ใช
อยู่ด้วยกันมานะคะ
่
หลายคนก็ถามบ่อยนะคะว่าไม่มีเบบีสักทีนะคะ ซึ่งทั้งคู่ก็บอกว่าจริงๆแล้วก็อยากใช้ชีวิตกันสองคนตายายเนี่ยแหละค่ะ เนื่องจากทั้งคู่ก็อายุมากแล้ว แล้วก็ที่สำคัญตอนนี้ก็มีหลานให้ดูแลค่ะแค่นี้ก็หวานแล้วก็แฮปปี้มากเวอร์แล้วล่ะค่ะ
อืม ค่ะ
ส่วนคู่นี้ก็เป็นอีกคู่ที่หลายๆคนชื่นชมในความรักของทั้งสอง
อืม
อ้อ
คนนะคะก็คือพี่ก้อยวลัยลักษณ์แล้วก็พี่โย่งอนุสรณ์นั่นเองนะจ๊ะคืออยู่กันมานานแต่งงานกันมานานแล้วมากกว่าเก้าปีแล้วก็ยังไม่มีเบบีเป็นโซ่
พ่อโยง ค่ะ อืม หล่อเนาะ
อืม
ทองคล้องใจคือฟังข่าวเนี่ยหลายๆครั้งคู่นี้เขาก็พยายามมาหลายหนแล้วแหละ
สวย
ค่
ค่ะ
แต่ยังไม่สมหวังก็ไม่เป็นไรนะคะ
ะ อืม
ซึ่งช่วงแต่งงานแรกๆอย่างที่บอกไปทั้งคู่เนี่ยยืนยันบอกว่าไม่ขอใช้ทางลัดนะคะก็
อืม
พยายามด้วยกันมาตลอดนะคะก็วิธีการทางแพทย์ตอนแรกๆก็ยังไม่มีนะคะก็ไม่เป็นไรค่ะปรึกษาหมอกันแล้วใช้วิทยาศาสตร์ช่วยกันแล้วยังไม่มาถึงยังไม่มาความหวานที่มีให้กันเนี่ยเขาเพิ่มมากขึ้นตลอดตลอด
จ้ะ เออ
นี
นะคะถ้า
ค่
่
วันหนึ่งมันยังไม่มาจริงๆ
ะ เออ
ค่ะ
ก็ไม่เป็นไร
โอ
อืม
คู่นี้ก็โอเคนะคะ
้ อยากให้มีพี่โย่งคน
ค่ะ
ใช่
เดียวในโลกนี้
แล้วอย่างที่บอกไปว่าพี่โย่งเนี่ย
ว่า
เทคแคร์ดี
เป็นผู้ชายที่โรแมนติกและอบอุ่นมากใส่ใจรายละเอียดของภรรยาได้ดีทุกทุก
ค่ะ
ใช
อย่างเลยนะคะ
อืม่
น่ารัก
นอกจากนั้นยังมีอีกคู่หนึ่งอู้สวยหล่อมาแรงคู่นี้นะ
ค่ะ
ค่ะ
คะคุณนัทมีเรียแล้วก็คุณอ้ำอธิชาติคู่นี้
โอ้ ย
อ๋อ
เป็นสายสตรองออกกำลังกายบ่อยๆเนาะได้เห็นกันตลอดเลยใช้ชีวิตสามีภรรยามาเนี่ยเจ็ด
เขาน่ารัก
อืม
ปีแล้วคุณผู้ชม
อืม
ค่ะ
อยากมีลูกมาตลอดค่ะแล้วก็เหมือนเหมือนกับทุกๆคู่แหละพยายามใช้ทุกวิถีทางในการจะมีทายาทและวิทยาศาสตร์ก็แล้วไหว้พระขอพรก่อนแล้วนะคะ
อืม
หมดเงินไปเป็นหลักล้านแต่น้องยังไม่มาไม่เป็นไรค่ะยังไม่มีน้องทั้งคู่ก็แฮปปี้ดีกับชีวิตสามีภรรยากันแบบสุดๆสวีทดีไม่มีตกจ้า
อืม
นี่ อา อีกคู่หนึ่งสวีตดีไม่มีตกเช่นเดียวกันนะคะ ยิ่งมาทำยูทูบด้วยกัน โอ้โฮ ยิ่งเห็นความส่วีตนี่นะ
เอมี
คุณเอมมี่และคุณซีนี่เองค่ะ
ค่ะ
เออ ก็ที่เคยบอกว่าตัดสินใจกันแล้วว่าจะไม่มีลูกนะแต่ว่าหลังจากแต่งงานมาได้ไม่กี่ปี
อืม
จู่ ๆ เมื่อปลายปีที่แล้วค่ะ ฝ่ายหญิงเนี่ยกลับประกาศว่า หนูอยากมีลูกแล้วค่ะพี
โอ้ยอ้อน่เห็นก็อยู่อ้อนสามี
เออ ไม่ใช่อะไรเพราะว่าอะไรเพื่อนๆไงเขาก็มีลูกกันใช่ไหม
คุณเอมมี่มอร์ อย่างเงี้ยโอ้
เล่นกันหลานไงเออก็ติดใจหลานไงคุณผู้ชมค่ะก็อยากมีบ้างค่ะแต่ถึงจะมีน้องหรือยังไม่มีนะคะก็เป็นอีกคู่ที่มีความหวานที่มีให้กันและกันไม่ลดน้อยลงเลยนะคะสักนิดเดียวก็ไม่ลดนะคะแม้ใช้ชีวิตสามีภรรยามาเจ็ดปีแล้วนะ
น้องสายน้ำ อะไรเงี้ยเออ ค่ะ
นี
จ๊ะคู่นี้
่
โอ้โฮ
เลขสวยเลขสวย
เออ เออน่ารักทีเดียวนะคะอ่ะปิดท้ายอีกคู่หนึ่งแล้วกันนะคะอันนี้เป็นคู่รักรักโลกคุณผู้ชมค่ะ
โอ๊ย ท็อปนุ่น
เออท็อปนุ่นนั่นเองนะคะแต่งงานกันมาหกปีค่ะประกาศชัดเจนนะคะว่าสบายใจที่อยู่กันสองคน
คู่นี้เขาจุดมุ่งหมายเขาแน่วแน่นะเขา
อืม
อ่า
happy ที่จะอยู่สองคนตั้งใจจะ
นั่นน่ะสิ
อืม
ไม่มี baby ตั้งแต่แรก
ใช
เออ่เรื่องทายาทเขาบอกว่าไม่คิดเอออยากจะมีเท่าไหร่ก็ไม่คิดนะคะเพราะว่าใช้ชีวิตคู่แบบนี้
ค่ะ อืม
happy ดีที่สุดแล้วค่ะแถมยังมี plan นะ
อืม
ว่าจะสร้างบ้านพักคนชราด้วยเออ
โอ้ไอเดียดี
แล้วเพียบพร้อมด้วยเทคโนโลยีเทคโนโลยีและที่สำคัญก็แบบรักโลกแบบ
อืม ใช่
eco eco นั่นแหละ
ค่ะ
อืม
เออนะคะน่ารักดีเนาะถึงจะไม่มี
ใช่
baby อะไรก็แล้วแต่แต่ว่าเขาทั้งคู่ก็ยังรักกันดีแบบนี้นะคะ
อืม
ใช่ค่ะช่วง
ค่ะ